สวัสดีค่ะ ช่องเฟิร์น แชแนล ค่ะ วันนี้มาขายของวัดเทพชุมนุมนะคะไปดูร้านกันเลยเรานะคะทุกคน
ทำอะไรลูก
อันนี้ลูกค้านะคะ อนุบาลเลิกเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูหน้าร้านกันเลย นี่หน้าร้านเรานะคะทุกคน นี่ วัดเทพโรงเรียนวัดเทพชุมนุมนะคะโรงเรียนวัดเทพนะคะทุกคน อันนี้คือร้านของเล่นนะ ไม่เป็นนะคะทุกคน นี่คือร้านนะคะ ค่ะวันนี้เราจะไปซื้อของนะคะ ไปดูกันเลย
เอาเลยแล้วมึงต้อง
ซื้อไส้กรอก
นี่พี่หน่วยเหรอด้วยความเดียวนี้วะยายแกห่วงยายแกเครียดนั้น
ที่นี่ค่ะซื้อไส้กรอกสองมา
จ้า อืมนี่ว่าตั้งแต่พี่หน่วยเล้งนี่เฟิร์นใส่อะไรน้องนี่ใส่น้ำจิ้มได้ไหม
เหมือนเดิม
อ๋อ
นะคะทุกคน
คุยอะไรมันเป็นนะ อืม พี่ไก่เหรอ ห้าบาทค่ะ
อยู่ในโรงเรียนนะ
อะไรเนี่ยพอพอพอพื้นพี่หน่วยจะเล้งนะเอาเฟิร์นนะน้อง น้องยิงเล้ง
วันนี้เราจะไปร้านกันนะคะทุกคน คนคะมีคนซื้อน้ำนะคะ
พูดนะครับ ขอบคุณมากครับผม
นะคะนักเรียนเรียนแล้วนะ
อ่ะน้องลูก ทำอะไรลูกก่อนได้หรอ อันนี้ยี่สิบบาทแก้วใหญ่ อันนี้สิบบาทแก้วเล็ก แก้วใหญ่นะเอาสิบบาทนะ น่าสนไหม โอเคของฟ้านะ
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย หมอเลิกแล้วนะคะทุกคน
ทำอะไรไหมลูกทำอะไรไหมครับ
เดี๋ยวเองไปวางกระเป๋าก่อนพี่จะเพิ่งไปไหน
เปิดเปิด